สวัสดีครับท่านที่เคารพ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ย้ายยูเทิร์นออกจากสามแยกนะครับ สามแยกวัดใจยูเทิร์นวัดใจเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันเวลารถออกมาเนี่ยมันถ้าเป็นสามแยกกับยูเทิร์นอย่างเงี้ยมันจะมามีทางนี้ออกมา ออกมาก็มาตัดเป็นตัวคูณทางนี้จะเข้าก็เป็นตัวคูณนะครับ ถ้า เราย้ายยูเทิร์น ออกมาห่างจากไอ้สามแยกเนี่ย500 เมตรหรือว่า800 เมตรก็ได้ พอย้ายมาแล้วเนี่ย รถที่เขาจะมาเข้าสามแยกเนี่ยเขาจะเลยไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา แต่เราต้องทำเป็นยูเทิร์นที่พอเปิดใหม่ก็ทำเป็นยูเทิร์นที่ใหญ่หน่อยนะครับเป็นลักษณะเนี้ย ถ้าไม่เอาดินมากองมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันคล้ายๆกับ8เลนน่ะตรงเนี้ยถ้าไม่เอาดินมากองแต่จะเอาดินมากองแบบตรงนี้ก็ได้เพราะบางคนทำแบบเนี้ยเขากลัวเขามองไม่ออกถ้าเอาแบบนี้มันจะมองชัดเจนไง ถ้าเราย้ายยูเทิร์นออกมาแล้วทำเป็นแบบนี้นะครับรถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขามาเนี่ยเขาก็จะเลียบฝามา แล้วก็มาใช้ยูเทิร์นแล้วก็เข้าสามแยกไปนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย มันก็จะปลอดภัย และรถที่ออกสามแยกมาตรงเนี้ย ก็จะต้อง ไปยูเทิร์นทางลอด1 กิโลเมตรนะครับออกมาที่จะมาเลี้ยวตรงเนี้ยมันจะเลี้ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าย้ายยูเทิร์นออกมาแล้วนะครับ ก็ไปอ้อมทางลอดท่าจุ้ยเนี่ย1 กิโลเมตร ตรงนี้มันก็จะปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันจะปลอดภัยแต่ถ้าใคร จะเข้าท่าใหม่ก็เลยมาตรงนี้500 เมตรแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปท่าจุ้ยก็ไปท่าจุ้ยก็ได้ครับมันมาอีก500 เมตรเองจากตัวเก่าอะ ตอนนี้มันมีลงทุเรียนเป็นจำนวนมากนะครับข้างในตรงเนี้ยในศูนย์ทางถนนเทศบาลสาย1ซอย3เนี่ย รถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย เขามาตรงนี้แล้วใช่ไหมแต่ยูเทิร์นมันใหญ่เขาจะกลับสบายไม่อย่างนั้นเวลาเขามาเนี่ยเขาจะมาตรงนี้แล้วมันก็ทำให้รถถนนหลักเนี่ยต้องคอยเวลาเขาจะข้ามอ่ะต้องคอยเป็นนาทีแล้วตรงเนี้ยมันโค้งด้วย มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเกิดขึ้นทุกปีมีคนตายทุกปี ฉะนั้นการแยก ยูเทิร์นออกจากสามแยกอ่ะมันต้องทำก่อนอย่างอื่นเลยนะครับถนนไฮเวย์ทุกสายเนี่ยยังมี ยูเทิร์นอยู่ในสามแยกอ่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ คนก็จะขอไฟแดงเช่นมะขามพระพาสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับไอ้ยูเทิร์นอยู่ในสามแยกอ่ะสามแยกพระพาสามแยกมะขามอ่ะตอนหลังก็คนก็ขอไฟแดงตอนนี้ก็ใส่ไฟแดงด็อกเตอร์บอกว่าถนนเราเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยไฟแดง สุขุมวิทเนี่ยตรง ตรงแยกโรงพยาบาลสองพี่น้องอ่ะ ตรงนั้นก็เป็นสามแยก ก็ ต้องย้ายเหมือนกันนะครับคือต้อง ปิดจุดสามแยกให้ย้ายไป500 เมตรตรงแยกโรงพยาบาลสองพี่น้องเนี่ย เขามียูเทิร์นเลยไป500 เมตรยูเทิร์นได้ ฉะนั้นการทำถนนให้ปลอดภัยเนี่ย ยูเทิร์นเปิดยูเทิร์นใหม่หรือขยายยูเทิร์นเก่าให้เป็นตัวขนาดเนี้ย ปัญหารถติดก็จะไม่มีนะครับเพราะว่ารถตู้คอนเทนเนอร์เขาจะยูเทิร์นได้สะดวก ไม่ต้องคอยเป็นนาที ตอนนี้รถตู้คอนเทนเนอร์ วันหนึ่งเป็นร้อยๆคันนะมาวิ่งแถวศูนย์ลงทุเรียนจาก แถวเนินสูงอะจากคลองทรายมาท่าจุ้ยเนี่ยมันเป็นศูนย์ลงทุเรียนทั้งนั้นเลย ถ้าเราทำยูเทิร์นแบบเนี้ย ตรง ถ้าปั๊มคานเทคอะยูเทิร์นตัวเก่าอะยูเทิร์นตัวเก่านี่ตรงนี้นี่ยูเทิร์นตัวเนี้ย ถ้าเราขยายนะอันนี้มันอยู่หน้าปั๊มคานเทคที่จะแยกเข้าเขาตะนก รถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขาก็จะมายูเทิร์นสะดวกเข้าศูนย์ทุเรียนเกาฟงเสรีไทยคุณแดงต้าถัง เพิ่มทรัพย์เข้าได้หมดนะครับถ้าทำยูเทิร์นถ้าทำยูเทิร์นแบบเนี้ย เราอย่าไปคอยไอโครงการใหญ่ๆเลยครับเพราะโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขา มันไม่ค่อยผ่านนะเพราะว่ามันติดอะไรหลายเรื่อง ถ้าทำเล็กๆอ่ะ ทำเล็กๆอ่ะเนี่ยเล็กๆอย่างขยายยูเทิร์นกาดเลนที่ท่าจุ้ยเนี่ยงานเล็กมากตรงนี้งานเล็กเนี่ยถ้าขยายตรงนี้คอนเทนเนอร์ก็ยูเทิร์นสะดวก แต่ถ้าเราทำตรงนี้ข้างบน ตรงเนี้ยมาทำข้างนี้แล้วเขาก็ไม่ต้องไปใช้ทางลอดท่าจุ้ยแล้วเขามาถึงตรงนี้เขาก็อยู่ได้เลยศูนย์ลงทุเรียนทางเนี้ยเป็นร้อยๆคันมาใช้ตรงนี้สบาย แต่ถ้าไม่ใช้ตรงนี้ก็ขอให้ไปใช้ทางลอดที่ท่าจุ้ยนะครับ มันก็สะดวกแล้วก็ง่าย มีอุบัติเหตุทุกปีมีคนตายทุกปีนะครับสามแยกอะไม่ว่าจะเป็นสามแยกตรงนี้หรือว่า สำผานหรือว่าเกาะลอยหรือเกาะจิกอะไร ไอ้เขาจิกอะ เขาต้องทำยูเทิร์นเนี่ยเลยไปหน่อยนึงมันก็จะปลอดภัยนะครับฉะนั้นก็ต้องปรับปรุงนะครับการปรับปรุง ยูเทิร์นให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันง่ายทางไฮเวย์เนี่ยขยายยูเทิร์นให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำมันใช้ท้องถิ่นทำได้นะครับจะทำเป็นแบบว่ายูเทิร์นแบบวงเวียนก็ได้แบบหัวโตก็ได้ไม่ต้องเอาดินมาใส่ก็จะเป็นแบบนี้ก็ทำตีเส้นเอามันก็จะสะดวกนะครับ ฉะนั้น ขอทางหลวงเมตตามาย้าย ยูเทิร์นออกจากสามแยกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโครงการใหญ่ๆอย่าเพิ่งทำเสนอของงบประมาณมาทำแยก ยูเทิร์นออกจากสามแยกทุกแห่งในถนนไฮเวย์เนี่ย แล้วถนนไฮเวย์ยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้หมดนะครับไอยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาแบบเนี้ยปัญหารถติดก็จะไม่มีเพราะว่า เหมือนเขาระยาที่ว่ารถติดอะ ถ้าใช้แบบนี้รถถ้าใช้ ไอตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยรถก็ไม่ติดไงไฟแดงอัจฉริยะทำงานเขาก็ไปใช้อย่างนี้แล้วตอนเนี้ยเขาก็ไปใช้ไอ้แบบนี้กันเนี่ยมาใช้แบบนี้กันมันก็ช้าไม่สะดวก ฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ได้ครับไม่เป็นไร มันวิธีแก้ที่ง่ายประหยัดงบประมาณแล้วก็ชาวบ้านไม่คัดค้านนะครับ ช่วยชีวิตคนสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าอย่างอื่นสำคัญเพราะว่าถ้าเราย้ายยูเทิร์นออกจากสามแยกเนี่ยปีหนึ่งช่วยชีวิตคนได้เยอะเพราะว่าคนจะเสียชีวิตจากไอ้ตรงทุกแห่งเลยไม่ว่าจะโรงพยาบาลสองพี่น้องหรือไอ้ตรง คอฟฟี่เวย์อะไรตรงเนี้ยจะเกิดอุบัติเหตุทุกปีครับขอบคุณมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ